รายชื่อคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่พศออจำนวน25ท่าน 1. นึ่พลตำรวจตรีเอกลักษ์ลิ้มสังกาศ 2. นายยงยุทธนาคแดง 3. นายปัญญาจันสกุล 4. นายสุรสิษ์นิธิวุฒิวรลักษณ์ 5. นายจัก,กรพันธ์พรนิมิตร6นายปิจวัตร พันสายเชื้อ7นางสาวธีรล,ลัฐสำเร็จวานิช8นายฉลาดขามช่วง 9. นายนพพลเหลืองทองนารา10นายนพชีวานันท์11นายเอกธนัตอินลอด12ร้อยตำรวจเอกอรุณสวัสดี 13. พันตำรวจโทธนพัฒกิติวงศาส4นายประสิทธิ มหามัตย์สิบห้านายกรุงศรีวิไลสุทินเผือก16นางสาวพัชรินซัมสิริพงศ์สิเจ็นายอดิพงศ์ทิติพิทยา18พันเอกเศรษฐพงศ์มลิสุวรรณ19นายเกียรติเหลืองขจรวิทย์ยีสิบนายเท่าพิภพลิมจิตกรยีอด นายสมเกียรติถนอมศิลป์22นายธีรพัฒน์พลิ้งสุลกะ23นายสาครเกี่ยวข้อง24นายนิกรจำนงและ25พนตรวจตรีสมศักดิ์โอภาสเจริญกิจ